ทำไมสามีถึงชอบให้เรากลายเป็นผีบ้าอารมณ์ร้อน หลายครั้งที่ภรรยาเวลาอยู่กินกับสามีมานานๆนะคะ เรามักจะมีอารมณ์ที่หลุดกลายเป็นผีบ้าบ่อยๆ การที่บางทีเราอารมณ์หงุดหงิดจากการที่สามีไม่ได้ดั่งใจเรา แล้วเราก็หลุดพลังงานด้านลบออกไป หลายครั้งเรามักจะมีคำถามกับตัวเองอะหรือบางทีเราก็พูดกับเขาไปเนี่ยแหละว่าทำไมเธอต้องทำแบบนี้ทำไมเธอต้องทำให้ฉันกลายเป็นคนอารมณ์ร้อนกลายเป็นผีบ้าด้วยทำไมทำไมเรามักจะเจอคำถามแบบนี้ค่ะกับทั้งตัวเองอะแล้วก็ไปตั้งคำถามกับเขาบ่อยๆซึ่งจริงๆแล้วสิ่งที่คุณต้องรู้นั่นก็คือการที่ตัวเราไม่สามารถควบคุมอารมณ์ด้านลบของตัวเราเองได้ทำให้เราหลุดกลายเป็นผีบ้าเป็นคนอารมณ์ร้อนหงุดหงิดฉุนเฉียวอะค่ะแล้วเราก็ยกเหตุผลนี้ค่ะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นความผิดเป็นคนที่มากระตุ้นให้เราหลุดโฟกัสหลุดอารมณ์ด้านลบออกมาสิ่งที่คุณต้องตระหนักสิ่งนี้ไม่มีใครตัดสินแทนคุณได้แล้วก็ไม่มีใครอะค่ะสั่งให้คุณเลือกที่จะเป็นผีบ้าได้นอกจากตัวเราเองลักษณะนิสัยอย่างหนึ่งนะคะที่คุณต้องรู้นั่นก็คือผู้ชายเนี่ยเขาจะไม่ใช่คนที่เป็นนักสื่อสารที่ดีและมักจะมีนิสัยหลายประการที่มากระตุ้นยั่วยุต่อประสาทสมองของเราให้เรารู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจเช่นการที่เราบอกเขาแล้วเขาไม่ทำตามที่เราบอกเราสั่งขอความช่วยเหลือให้เขาทำแต่เขาไม่ทำเราถามอะไรเขาแต่เขาเงียบไม่โต้ตอบเราหรือเวลาที่ทะเลาะกันมีปัญหากันเขามักเลือกที่จะเงียบไม่พูดอะไรออกมาหรือหลายครั้งพูดออกมาแต่เป็นลักษณะคนละแนวทางกับที่เราต้องการนั่นเกิดจากการที่สมองของผู้ชายเนี่ยเขาไม่ใช่นักเก็บดีเทลรายละเอียดเพื่อจะออกมาเป็นคำพูดที่ดีหรือเป็นนักสื่อสารที่ดีเหมือนกับสมองของผู้หญิงแน่นอนกลไกการทำงานของสมองผู้หญิงกับผู้ชายมีความแตกต่างกันผู้หญิงจะเป็นนักเก็บรายละเอียดได้มากกว่าและมักจะแปลรายละเอียดนั้นออกมาเป็นคำพูดแม้กระทั่งเวลาที่โมโหอารมณ์ร้อนก็มักจะพูดเป็นลักษณะเก็บรายละเอียดยิบย่อยซึ่งเรามักจะพูดว่าคำนั้นคือคำบ่นแต่นั่นคือการแสดงออกและเป็นการระบายอารมณ์ความเครียดอย่างหนึ่งแต่ผู้หญิงที่มีจิตวิทยาและมีสมาธิที่ดีจะสามารถควบคุมพลังคำพูดเวลาที่โกรธเนี่ยก็จะเก็บเอาไว้และไปถ่ายทอดแปลเป็นการระเบิดศักยภาพของตัวเองค่ะเป็นในแนวทางเช่นการนั่งสมาธิการไปอ่านหนังสือการไปออกกำลังกายหรือการไปวิ่งแต่หากเราไม่ได้ปรับ mindset หรือวิธีคิดของเราหรือมีการควบคุมอารมณ์ด้านลบของเราจะทำให้เราเผลอเป็นคนที่เก็บรายละเอียดนั้นออกมาแปลเป็นคำพูดหรือคำบ่นจนทำให้สามีหรือคนรอบข้างเราเกิดความเบื่อหน่ายน่ารำคาญใจค่ะแล้วถ้าคุณเข้าใจกลไกการทำงานของสมองของผู้ชายทุกคนนะคะจะทำให้คุณเข้าใจว่าทำไมผู้ชายถึงมีสิ่งที่มากระตุ้น จิตใจเราให้เรากลายเป็นผีบ้า เนื่องจากเราไม่สามารถควบคุมอารมณ์ด้านลบได้ และผู้ชายก็ไม่ใช่นักสื่อสารที่ดี ฉะนั้นคุณจำเป็นที่จะต้องควบคุมพฤติกรรมของคุณเอง เพื่อให้เป็นผู้หญิงที่ดูเลอค่ามีเสน่ห์ แล้วขจัดปัญหาชีวิตคู่ของคุณนะคะ ได้ตั้งแต่ที่ต้นเหตุ ไม่ไปกระทบสมองของคนรอบข้าง ให้เขารู้สึกว่าไม่อยากจะอยู่ใกล้คุณ และสิ่งนี้นะคะครูอ้อมมีสอนเจาะลงลึกค่ะ ในคลาสปรับตัวเองเป็นผู้หญิงเลอค่า ซึ่งในคลาสนี้จะเป็นการสอนในเรื่องของการควบคุมพฤติกรรมด้านลบ ให้แปลเปลี่ยนเป็นการระเบิดศักยภาพของตัวเราเอง ไปสู่สภาวะที่ดีขึ้น ผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จทุกคนนะคะ รู้กฎนี้ดี เขาจะไม่เอาเวลามาจมทุกข์เศร้าบ่นระบาย หรือโทษสามีโทษคนรอบข้างว่าเป็นความผิดของเขา แต่เขาจะเป็นคนที่มีจิตวิทยาสูงมาก และสามารถควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์สามารถที่จะระเบิดศักยภาพแปลเปลี่ยนปัญหาอยู่ตรงหน้าเนี่ยให้กลายเป็นสิ่งที่เกิดความโชคดี หรือผลักให้เขาเนี่ยไปสู่ในแนวทางก้าวหน้าที่ดียิ่งกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน การงาน หรือสิ่งที่ทำให้ตัวเองเนี่ยเกิดการพัฒนาขึ้นค่ะ นี่คือกฎสำคัญของผู้หญิงเลอค่าทุกคน เขาจะใช้วิธีนี้กันครูอ้อขอเป็นกำลังใจให้ผู้หญิงทุกคนนะคะ